โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farm Simulator สิบเก้า นะครับ วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมนะมาอยู่กับรถไถคันใหม่นะครับ คันนี้เป็นรถลูกค้านะครับผมสั่งทำนะ เป็น Ford หกหกศูนย์ศูนย์ นะครับ นี่เลยนะฮะ คันนี้ก็ทำตามแบบรถจริงนะ ก็อาจจะคล้ายๆนะครับผมอาจจะไม่เหมือนมากนะฮะ นี่เลยครับ ก็มีท่อท่อกรองอากาศหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับตรงนี้นะฮะ ก็น่าจะเป็นท่อซิ่งนั่นแหละนะครับ ก็รถจริงมันมีอยู่ตรงนี้นะนะครับ ไม่รู้ว่าท่ออะไรนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะครับ นี่เลยครับผม ก็ส่วนห้องคนขับนะฮะ นี่เลยนะครับผมเป็นหลังคาฟอร์ดนะครับผมตรงรุ่นนะฮะ นี่เลยครับ แม่สวยๆเลยนะฮะ นะครับ มีไฟปัตตานีนะครับผม มีเหล็กค้ำนะ มีโลบาร์นะครับผม สวยงามนะฮะ นี่เลยครับผม นี่เลย มีหน้ากากฟอร์ดด้วยนะ นะฮะ แล้วก็มีเอ่อกรองอากาศนะครับ อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับผม ก็โดยรวมแล้วก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ พาคุณผู้ชมนะไป ไถนานะครับผม ไปพรวนดินนะครับ ไปพรวนดินแล้วก็ไปตีดินปลูกข้าวนะครับผม นี่ฮะ ก็เตรียมผานอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีโรตารี่ด้วยนะฮะ เอาโรตารี่ไปด้วยนะ ผมจะใช้เป็นรถกระบะลากไปนะครับ นี่เลยคันนี้เป็น Isuzu สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ทำไว้นานแล้วนะ นะครับ นี่เป็นล้อออฟโรดด้วยนะฮะ สี่คูณสี่ นะครับ คันนี้ อ่ะ โอเคครับ อันนี้เป็นเครื่องปลูกข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเซตร้านค้าไว้ที่หน้างานแล้วกันนะครับ พอดีแบบมันเอาไปไม่ได้นะ นะครับผมพื้นที่จำกัดนะฮะ มาครับผม นี่มาฟังเสียงเครื่องกันหน่อย อ่า โอเคครับผม ไป ช่วงนี้ครับกำลังเข้าสู่ฤดู อ่า หว่านข้าวนะฮะ ฤดูปลูกข้าวเนาะ ก็ไปไถนานะครับ อ่ะ โอเค รถไถเราก็จะขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะอยู่ติดกับโรตารี่พอดีนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเอาบันไดขึ้นก่อน เอาบันไดขึ้นนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ผาน ผานหลังนี้ก็น่าจะวางไปแบบนี้ โอ้ วางไปแบบนี้มันลากดินไปเลยเว้ย เดี๋ยวเรายกไว้ดีกว่านะครับ ยกไว้ดีกว่า รถไถไม่แน่ใจว่ามันจะไหลหรือเปล่านะ <laughs> โอเคครับผม ไป วันนี้ก็ไปไถนาแปลงหนึ่งนะ แต่ว่าแปลงใหญ่อยู่นะครับ ประมาณ อ่า สี่ห้าไร่นี่แหละประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็มีผานพรวนดินกับโรตารี่ครับ ไปกันเลยครับผม เดี๋ยวย้ายจากบ้านไปที่นาก่อนนะฮะ อ่า โอเคครับ ก็ใช้รถกระบะลากไปนะครับ มันระยะทางใกล้ๆนะฮะ อ่า ไปกันเลย ส่วนฝั่งนี้ก็แบบยังไม่ได้แบบเก็บเกี่ยวข้าวเลยนะครับ นี่ลากไปเลย ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จไหมนะวันนี้นะครับ ไหลไหลไหลรถไถไหล เบรกแรงเกินนะฮะ โรตารี่ก็ไหลเหมือนกัน <laughs> ติดโรตารี่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไถเสร็จก็เอาโรตารี่ปั่นตามเลยนะทุกคน อ่า เอาโรตารี่ปั่นตามเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่าครับวันนี้นะไถคนเดียวครับ ไป วันนี้เดี๋ยวย้ายไปในหมู่บ้านนะฮะ เป็นแปลงที่เราเกี่ยวข้าวไว้แล้วนะฮะ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ไถพรวนดินไว้เลยครับ หืม ทางแคบมากเลยตรงนี้ เสียงน้ำไหลโคตรดังเลย เดี๋ยวพ้นหรือเปล่าเนาะตรงนี้นะครับ ทางแคบมากเลยนะฮะ ทางตรงนี้เป็นซอยเล็กมากเลยนะครับ ถ้ามาทางนี้ก็คือแบบนี่เลย รถใหญ่มาไม่ได้นะฮะ ต้องเอานี่แหละรถกระบะลากมานะครับ สิบล้อนี่คือแบบแทบจะวิ่งไม่ได้อะนะฮะ ไปครับผม โอ้เหยียบอะไรวะน่ะ โอ้โห ไม่แน่ใจว่าเหยียบอะไรนะ อยู่ตรงหัวมุมตรงเมื่อกี้นะครับ เป็นซอยแคบมากเลยอ่ะ เป็นถนนคอนกรีตนะเอาละครับ เดี๋ยวเลี้ยวไปนี่ก็ถึงแล้วนะฮะนี่มาแล้วมาแล้ว อู้โรตารี่หล่น <laughs> โรตารี่ไปแล้วครับ อื้อหือ เบรกแรงเกินนะครับ โอ้โห ดีนะมาถึงนาก่อนนะฮะ โอ้โห กี้ครับผมซิ่งไปหน่อยนะ รถแรงนะครับ โอ้ เครื่องสามพันด้วย สามพันรีแบบด้วยดูดิ โอ้โห นะฮะ โรตารี่เราไปอยู่นู่นแล้วนะฮะ โอ้ หลุดลงริ้วเลยนะครับ วิ่งเข้าป่าเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องได้ใช้นะ เดี๋ยวไถพรวนหญ้าออกก่อนนะครับ พรวนตอฟางนะครับ ไถตอฟางนะเขาเรียก อ่าไปกันเลยครับผม มีแต่ด้วยเป็นไง รถไถซิ่งครับ นี่วันนี้มากับเวอร์ชั่นแต่งนะแต่งมาแบบดูดิดูท่อดูอะไรนี่ ไป ได้เวลาออกทำการแสดงแล้วครับผม อันนี้อ่าผานเคลียริ่งครับ ผานเคลียริ่งนะทุกคน โอ้มันมันไถได้ด้วยวะผานเคลียริ่งนี่ นะครับ เดี๋ยวไถเลยครับผม อ่าไถเลยครับ นี่เลย ไป ไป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 ไถเลยไถเลยครับผม โอ้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเก็บขอบงานมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเก็บตามขอบมาด้วยนะนี่ นะครับ นี่เราต้องเก็บแบบนี่เลยเหยียบขอบเลย นะครับ ไปฮะทีนี้ ลุยครับผม ไถนาไถนาวันนี้ไถนา นะครับ วันนี้ไถนาสักหน่อยวันนี้ นี่เลย โอ้ไถดีมากเลยนะนี่ อันนี้ test test รถก่อนส่งลูกค้านะครับ <laughs> นะฮะ นี่เฉพาะเฉพาะรถไถนะอันนี้อันนี้ผ่านไม่ใช่ของผมผ่านไถนี่ ไปไถไปเลยครับไถไปเลย จะไถให้สุดไหมนี่ เดี๋ยวไถไปสุดเลยดีกว่าครับ เสร็จไหมเนาะวันนี้เนาะไม่เสร็จก็เดี๋ยว เอ่อเอาเท่าที่ได้แล้วกันนะฮะ ผมว่าผมไถผิดว่ะ <laughs> เราต้องไปผ่ากลางแล้วนี่ไถนานี่ เราก็แบบขับไม่ค่อยได้ซะเลยขับไม่ค่อยเป็น ไปครับ นี่ล็อกกลางไปเลย อ่าล็อกกลางไปเลยครับผม ผานนี่มันถ่ายได้น้อยมากเลยอ่ะผมอยากได้ผานใหญ่ๆมากเลยนี่ ผานมันไม่ค่อยอันนี้นะมันถอยได้แบบ ช่องมันเล็กนิดเดียวนะฮะ แต่ว่ามันก็แบบสมจริงดีนะครับแต่ว่าถ้าแบบขับในเกมก็นั่นแหละ แล้วเรือไถแบบเบี้ยวเหมือนงูเลยนะฮะ โอ้โห อ่ะ อันนี้เราไถไม่สุดเดี๋ยวค่อยมาเก็บหัวงานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บหัวงาน ติดรถอันนี้อยู่รถกระบะเรา ไปลุยครับผมลุยต่อ นี่ไถเบี้ยวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> ไถเบี้ยวเบี้ยวนะครับ เบี้ยวมาก ไปแล้วครับไปแล้ว อันนี้ผานด้านหน้าครับผานด้านหน้าเอาไว้แบบมาดันกองฟางนะครับ เดี๋ยวรถติดลม อ่ะ โอเค เดี๋ยวตั้งลำใหม่นะแล้วก็ไถไปไถกลับไถวนนะ แปลงใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไถคันเดียวนี่แบบน่าน่าจะช้า นะฮะ เดี๋ยวให้ลูกน้องเราขับนะ ทำไมลูกน้องเรามันเป็นผู้หญิงวะนี่ โอเคเดี๋ยวให้ตะลุงนี่ขับดีกว่า ไปเลยครับผม เดี๋ยวเราเอามาช่วยอีกคันหนึ่งดีกว่านะฮะ นี่เดี๋ยวเจอคันนี้ คันนี้คันนี้ก็ อ่าฟอร์ดเหมือนกันนะแต่ว่ามันแต่งมา เอ่อคนละแบบนะครับ คันนี้เป็นรถของเราเองนะ ยางมันก็จะใหญ่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางอยู่ นี่เลย เอาผานก่อนผานผานผาน อ่าผานผานครับผาน แล้วก็ อ่าเครื่องไถนะผมอยากได้แบบ ไอ้ที่ไถใหญ่ๆแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวลองดูนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าไอ้รถไถเรามันจะลากไหวหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวลองดู เครื่องไถมันมีอยู่หลายอันอยู่นี่อันสีแดงก็มีนี่ นะครับ สีแดงสีเหลืองอะไรก็มีเยอะแยะนี่ ไม่รู้ว่าจะใช้อันไหนนะ นี่ครับ นะ เดี๋ยวลองใช้ดูครับ เอไอ มันน่าจะติดรถกระบะเรานะ เดี๋ยวเราขับหลบก่อน เดี๋ยวขับไปจอดด้านในนะครับ อ๋อมันขึ้นมากลับลำด้านบนด้วยเป็นไง เฮ้ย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 มันจะ ขี่ไปไหนวะนะ <laughs> เอาแล้วครับผม แล้วมันจะขี่ไปไหนของมันนี่ โอ้โห เรียบร้อยเป็นไง โอ้ลูกน้องผมไม่ได้เรื่องเลยว่ะ <laughs> ขี่ลงคลองเฉยเลยนะครับ โอ้ตายแล้วลูกน้องแบบนี้นะ ลูกน้องแบบนี้ไม่ไหวเลย มันยังไงนี่ลูกน้องผมนี่ ทำไมลูกน้องผมมันเข้าป่าเข้าดง นะครับ โอ้ตายแล้ว อ่ะ อันนี้อันนี้แล้วแล้วแต่เลย <laughs> แล้วแต่จะทำเลย เดี๋ยวเรามาขับรถเราดีกว่า เดี๋ยวคันนี้จะเอาไปแต่งใหม่นะคันนี้นะครับ หลังคาหมวกก็ เดี๋ยวถ้ามี อันใหม่เดี๋ยวเอามาเปลี่ยน อ่ะ ต่อเอาพ่วงก่อนนะครับต่อยังไงวะนี่อ๋อมันต่อกับ อันนี้นี่หว่า ทีนี้ผมจะใช้ยังไงนี่เดี๋ยว โอ้โหอันโคตรใหญ่เลยนี่ ได้ที่ไถใหม่ครับ ที่ไถเหมือนของฝรั่งเลยนะอันนี้ อันนี้น่าจะไถไวครับน่าจะไถไวอยู่ อ่าเดี๋ยวลองดูซิ กด X ใช่ไหมกด X นี่โอ้ใหญ่เกินนี่ ไถยังไงล่ะทีนี้ กด V โอ้ย <laughs> ลากไปไปเลยครับผมรถไถฟอร์ด โอ้โห <laughs> อืมรถไถฟอร์ดลากไม่ไปเลย สงสัยหนักเกินนะครับ มันลากได้ทีละน้อยอ่ะดูดิ โอ้ มันไถได้อยู่นะแต่ว่ามันมันเป็นเครื่องไถแล้วก็เครื่องพรวนดินในตัวนี่ นะครับ เออลูกน้องเรามันขับดีๆมันก็ขับได้อยู่นี่หว่า <laughs> โอ้ยไม่ไหวครับผม ไถฟอร์ดคันนี้ไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมเอาคูโบต้ามา เดี๋ยวลองคูโบต้าก่อน อืมคันนี้บอกเลย หนักอึ้งเลยเอ๊ะเอาเอาเมสซี่ดีกว่าในคันนี้ ไม่เมสซี่ก็น่าจะเป็น คันฟอร์ดใหญ่นะครับคันนี้นะ นี่ครับคันนี้ก็แต่งมา แต่งหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยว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  ไหนมาอยู่ไหนมาฟอร์ดฟอร์ด นี่ครับ อันนี้อันนี้รุ่นใหญ่สุดแล้วนะเท่าที่ผมมีนะครับก็คันนี้ใหญ่สุดแล้ว ส่งตรงจากฟูจิแทรกเตอร์ครับคันนี้ฟอร์ดคันใหญ่ๆเลย โอ้ลูกน้องผมมันถ่ายไปถ่ายมานี่มันก็ถ่ายเยอะได้ของมันนะนี่ นะครับ แต่ว่าคนแรกนี่แบบเข้าป่านะ ไถแม่งลงคลองเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูครับผม นี่มันต้องเจอคันนี้ครับ อุ้ยคันนี้ สบายสบายครับ นี่ครับคันนี้นะ ดันตอฟางไปด้วยครับดันกองฟางไปด้วยนะฮะ โอ้คันนี้แรงครับคันนี้แรง ลากได้สบายเลยครับฟอร์ด ฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์เมื่อกี้ครับลากไม่ไหวเลย นะครับ โอ้โหดูเครื่องอันนี้ดิทุกคนมันใหญ่มากเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผม เอ่อจะเลี้ยวตรงนี้นะตีโค้งเอานะครับ อ่าตีโค้งเอาสักหน่อยครับผม ตอนเลี้ยวโค้งก็จะเลี้ยวยากนิดนึงนะฮะ นี่ครับมันอันนี้เนาะ เรียกว่าอะไรอ่ะ มันหนักอ่ะมันหักเกินไปอ่ะ ไปให้ลูกน้องเราไปก่อน โอ้ลูกน้องเราขับชิวเลยครับผม โอ้โหแล้วมันขับวนไปไหนไม่รู้นี่ <laughs> แบบไหนเนาะ ไปครับของเราก็เอานี่แหละไถ เดี๋ยวไถวนนะครับไถวนฟอร์ดครับผมแปดแปดสามศูนย์นะตัวนี้ ตอนเลี้ยวรู้สึกว่าจะเลี้ยวยากนิดนึงครับ ตอนเลี้ยวเหมือนมันไม่เลี้ยวตามอ่ะ โอ้โหเหยียบเครื่องแบบ เหยียบสุดนะนี่ เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว อันนี้ยกผานขึ้นนะยกผานนี่แบบสูงมากเลย นะครับ นี่ไถแบบนี้ครับผมเก็บขอบก่อนเลยนะนี่ ดู นี่ลูกน้องเรา ถ่ายไปถ่ายมาครับผมได้โคตรเยอะเลยนี่ นะครับ เอาจริงมันก็สมจริงดีอะนะ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้เกี่ยวไม่หมดไป เอ้ยตรงตรงนี้ถ่ายไม่หมด นี่ครับ ขับโคตรยากอะนะฮะ ถ้าแบบใส่เครื่องไถแบบเนี้ย ถ้าไถแบบนี้ครับมันจะไถแบบพรวนไปในตัวเลยนะ ไม่ต้องแบบใช้โรตารี่นะครับ ต้องใช้โรตารี่ปั่นรอบสองนะ นี่เห็นไหม อ่าไถไปเลยครับ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวครับเลี้ยวทีนี้เลี้ยว นี่ ของเรานี่อีกประมาณรอบสองรอบก็เสร็จแล้วนี่ นี่เป็นไงครับโคตรแรง นะครับ โคตรแรงโคตรแรง อ่ะโอเคครับผมก็เดี๋ยว ไว้ให้ลูกน้องเราไถต่อแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ